สำหรับวันนี้นะคะ MadamPam ก็ค่อนข้างเครียดดังนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะเป็นรับบทคนสวนนะคะโดยการเอาต้นไม้ลงกระถางแบบแก้เครียดกันนะคะถามว่าคุณวิทย์ทำเป็นไหมเป็นค่ะแต่ไม่ได้ดั่งใจดังนั้นเนี่ยเราจะมาทำเองกันในวันนี้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นต้นไทรเกาหลีซึ่งถามว่า MadamPam คะทำไม MadamPam ถึงเลือกต้นนี้นะคะทำไมไม่เลือกไม้มงคลล่ะคะเออไม้ธรรมดาเนี่ยก็จะเอาไม่รอดแล้วนะคะเอาไม้มงคลมาก็กลัวจะไม่รอดเข้าไปใหญ่เพราะอะไรคะบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนนี่นี่ซื้อเพราะอะไรรู้ป่ะนี่ตรงนี้มันรอดได้ของกูก็ต้องรอดได้แล้ววะนี่จะเป็นไทรเกาหลีเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นนี้กันซื้อมาเนี่ยเป็นกระถางนะคะหลายคนบอกว่า MadamPam ซื้อเท่าไหร่คะอ๋อสองร้อยยี่สิบบาทค่ะอุ้ยแถวคลองแปดเนี่ยไม่เกินร้อยเองค่ะ MadamPam ขาค่ารถไปก็ตั้งเท่าไหร่แล้วล่ะ แล้วดูรถกูสภาพแบกรถมาก็ไม่ใช่จะไหวนะคะท่านผู้ชมขาเรามาจัดแก้เครียดกันเพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะเจอเนี่ยลูกบวชไปหนึ่งพรรษาแล้วกูยังไม่ได้ทำงานเลยนะคะเพราะอะไรคะติดต่อกับบริษัทใหญ่ปวดหัวดังนั้นเนี่ยจัดต้นไม้แก้เครียดเอาแล้วกันนะคะ แล้วเรานะคะก็จะมาใช้ดินกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็ทำเป็นถือไปก่อนทำเป็นถือไปก่อนเดี๋ยวพออีกสักพักค่อยใช้ผัวนะคะเนี่ยเราซื้ออ่างดินมาหมดแล้วนะคะแล้วต้นไม้เนี่ยก็ล้มละเลระนาดไปหมดแล้วนะคะก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะวันก่อนเนี่ยใช้อีปุ้ยปลูกแต่ปลูกไม่เสร็จนะคะแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากจะให้ดินเนี่ยมันเลอะพื้นบ้านจะต้องโรยนี่ก่อนเลยค่ะกาบมะพร้าวนะคะแล้วมันก็จะช่วยแบบว่าซึมซับน้ำได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นและดินก็จะไม่ร่วนออกไปข้างนอกนะคะพื้นเราก็จะสะอาด ออกยากจังเลย เอาตรงๆนี่เป็นครั้งแรกนะคะไม่ค่อยได้ทำมาก่อนเลยนะคะพี่ๆเขาบอกว่าเออเดี๋ยวพี่มาลงให้ไหมคะน้องแฮมอ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูอยากได้คอนเทนต์ <laughs>
แล้วจะจัดยังไง
ตรงนู้นค่ะสองตรงนี้ชิบหายแล้วเอาอะไรก่อนลงก่อนดี
แล้วตอนซื้อมาไม่ได้คิดเหรอ
ไม่ได้คิดนะคะงงอยู่เอาเป็นว่าเอาลงกระถางละสามหรือสองเอาสองก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดว่ามันรอดสองก็เอาสองจำไม่ได้วันนั้นซื้อไปจินตนาการอะไรไว้วะ โอ้ยหนักโอ้ยโอ้ยพี่เขาบอกว่าให้เอากรรไกรตัดกระถางแต่ MadamPam หิ้วไหมกระถางหลุด
ไม่ใช่ว่าเอาดินลงก่อนหน่อยนึงเหรอ
ไม่เอาลงก่อนเลยเพราะว่านี่มันมีดินอยู่แล้ว แล้วกูจะทำยังไงต่อล่ะ <laughs> ใหญ่กว่ากระถางอ่ะ ทำการกระเทาะนะคะให้น้องเขาลงไปได้เลี้ยงแมวรอดได้กูก็ต้องปลูกต้นไม้รอดได้บ้างหรอวะ น้องเขาจะเจ็บไหมอ่ะ อ่าอ่าลงไปได้แล้วหนึ่งต้น
เก่ง
เก่งมากแล้วเราจะยัดลงไปได้ยังไงสามต้นใช่ไหม อ่ะน้องคะยืนตัวตรงๆยืนตรงๆสิคะรับบทคนสวนละหนึ่งนะลงไปแล้วหนึ่งต้นลองดูก่อนที่ต้นไม้จะตายนะคะคุณวิทย์ก็เป็นคนที่รดน้ำต้นไม้ทุกวัน ลองดูนะ ออกแล้วค่ะดังนั้นนะคะไม่ต้องถามนะคะเมื่อก่อน MadamPam ทำอาชีพอะไรเหล็กดัดมุ้งลวด อ่ะ อ่ะรอดไหมไม่รอดก็ตายแล้ววะ อ่ะรับบทคนสวนละหนึ่ง
เก่ง
แต่มันจะเบี้ยวปะล่ะ
ช่างหัวมันเถอะเอาให้มันลงก่อนนะ
อีดอกกว่าจะหมดหกต้น
แล้วซื้อมาทำไมตั้งเยอะ
เรื่องของเรื่องคือตอนซื้อเนี่ยตั้งใจว่าเลือกต้นที่สวยๆเอามาลงแล้วสวยเลยนะคะซื้อมาเผื่อไงให้บ้านร่มรื่น feel แบบว่าสวนนงนุช
โหเก่ง
หลุดแล้วอ่ะอ่าน้องลงไปน้องจะเบียดนิดนึงนะคะเพราะเราต้องการความสวยงาม เหนื่อยเนาะ
เดี๋ยวที่เหลือฉันทำเองมา
ไม่เป็นไรวันนี้ฉันจะรับบทคนสวนหนึ่งวัน
เธอค่อยลงดินอย่างเดียวแล้วกัน
ไม่เป็นไรอย่ามาแย่งงานฉันทำ
งั้นฉันไปรอในบ้านนะ
ฉัน อ้าวแล้วใครจะถ่ายให้กูล่ะ
<laughs> ทำไมมันดูไม่สวยอย่างที่คิดเลยล่ะ
กูคิดว่าสวยนะนิดนึงเดี๋ยวน้องเขาก็สวยเหมือนทำศัลยกรรมแหละแป๊บๆเนี่ยไม่ใช่ว่าสวยเลยก็ต้องใช้เวลาใส่ดินใส่ดินใส่ดินนี่คุณไปเอาน้ำใส่บัวรดน้ำมาหน่อยซิจะรอดหรือเปล่าเนี่ยวันนี้
ได้
แล้วก็ดินใส่ดินใส่แล้วเราค่อยรดน้ำ วางก่อนวางก่อนวางก่อน ให้ใส่ดินให้เสร็จก่อนถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ดินเนี่ยแล้วรดน้ำเนี่ยมันก็จะร่วนๆแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ดินไปเลยเนี่ยแพมว่ามันน่าจะโอเคนะ
เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยป่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าทำเสร็จแล้วใส่ปุ๋ยด้วยนะ
งั้นเดี๋ยวฉันเอาฉากมากั้นก่อน
กั้นทำไมอ่ะ
ก็เธอจะใส่ปุ๋ยคอกเธอไม่ใช่เหรอ
อ๋อขี้ใส่ต้นไม้ง่ายกว่าไหม <laughs> เอาดินมาอีกหน่อยสิหมดแล้วอ่ะนี่ทำแก้เครียดนะเนี่ยทำสวนแก้เครียดนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเจองานนู่นงานนี่แบบปวดหัวมากนะคะสวนบำบัดค่ะแต่ดูท่าว่าเหนื่อยกว่าเดิมอีก <laughs>
เหนื่อยไหม
ที่สุดอ่ะฉันทำกระถางเดียวที่เหลือจะทำต่อได้ปะ
ได้
ยอมแพ้แล้ว
โอเค
<laughs>
แต่เธอใส่ดินเอาเองนะ
ใส่ดินนะไม่น่าจะยากหรอกเนี่ยแต่กรอกให้ลงรูแล้วกันเดี๋ยวนะขอรดน้ำก่อนเพื่อที่ว่าให้ดินเนี่ยมันลงไปข้างใต้พอดินยุบปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้แบบรู้ไงว่าเออตรงไหนเนี่ยเราต้องใส่ดินเพิ่ม อ่า ดูท่าต้องใส่อีกเยอะ คือไหวอ่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราใช้ผัวดูมือสิคะ <laughs> สกปรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> คุณจะฉีกทำไมล่ะคะ
ทำไมฉีกไม่ได้
ก็ทำเหมือนฉันสิอันนี้ต้นใหญ่ต้นเล็กเนี่ย
อันนี้ต้นใหญ่
อ่ะต้นใหญ่เหรอ
ดูดิ มันไม่ใช่เป็นกระถางเหมือนของเธอ
ตอนนี้เนี่ย MadamPam ก็จะรับบทนะคะคุณนายแสนสวยที่อยู่กับผัวเอ้ยอยู่กับคนสวนแล้วก็ได้คนสวนเป็นผัวเพราะว่าคนสวนหล่อไหมคะหันหน้ามาดูหน่อยค่ะ
คุณนายครับ สนใจอยากถูกคนสวนอย่างผมลวนลามไหมครับ
ไม่ต้องลวนลามค่ะยินยอมค่ะ <laughs> ช่วงนี้เนี่ยของขาดนะคะตั้งแต่โควิดเนี่ยนะคะไม่โดนเลยค่ะอาหารมุมสวยๆออกสิคะเอาตรงแหว่งๆออกมาทำไมหมุนหมุนค่ะเออนั่นแหละตรงนั้นน่ะคือสวยให้ต้นไม้ยาวๆออกมาใส่ให้ได้เหมือนกูนะให้ใส่ให้ได้สามต้นนะ อ่ะอย่ากระแทกน้องแรงน้องเจ็บ
ใช่ อันนี้มันดินก้อนใหญ่กว่าของเธอเยอะ
หรอ
ใช่
ทำให้ได้สิเป็นคนเก่งก็ต้องทำให้ได้อ่ะ อ่ะเนี่ยดูสิน้องเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย กับฉันเนี่ยไม่ทำไมไม่ทำให้รุนแรงอย่างนี้จริงๆเนี่ยทำไปจนกว่าที่ดิฉันจะร้องขอชีวิตเนี่ยพั่วอยู่ที่ตีนนั่นน่ะ
เอาพวกมาสิ
จะรอดไหมเนี่ยกูทำเองดีกว่าไหมเนี่ยคนสวน
ได้ มั้ง
ได้ทำให้ได้นะคะท่านผู้ชมขาเอาทำให้ได้อ่ะใส่ไปกระเทาะไปสิให้ดินมันออกเออกระเทาะให้ดินออกเดี๋ยวมันก็ลงเออเอาอีกเอาอีกท่านผู้ชมคะคุณคิดว่ามาดามทำเองหรือให้คุณวิทย์ทำดีกว่าคะ <laughs> ตอนนี้นะคะผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะตอนนี้ยังไม่สำเร็จเลยค่ะ <laughs>
สุดท้ายเมียก็ต้องมาทำเอง
สรุปกูกะว่าจะได้ชาวสวนแบบว่าแข็งแรงและบึกบึนตอนนี้กูต้องกลับมาบึกบึนอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมขา อืมอืม อืมอืม
ในที่สุดผมก็จะได้โซเดมาคอมกับเจ้าของบ้านที่บึกบึน
น่าสงสารมากเลยค่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่เล็กกว่าควายนิดนึง
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่ลงเหมือนกันนั่นแหละโถ
เออก็ดีกว่าเพราะเราวะลงไปครึ่งนึงแล้วล่ะวะ
ปัดโถเอ๋ย
ฮะ
ทำไมเป็นคนเซ่อซ่าอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
ก็ทุบกระถางให้มันใหญ่ขึ้นสิ
ซื้อใหม่ดีกว่าไหม ต้องไปซื้อค้อนอีกนะถ้าเกิดจะทุบกระถางให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย
เป็นไงได้ไหม
ลงแล้ว
เก
ไอ้ก่ว่าจะลงนี่แม่งเหนื่อยที่หายเลย
ง
นี่ขนาดเรามาจัดตอนบ่ายแล้วเนี่ยตอนแรกก็เครียดๆอยู่ตอนนี้หายเครียดแล้วเพราะอะไรคะ
เหนื่อย
เออทำได้สักทีหนึ่งสักอย่างหนึ่งก็ยังดีวะ เอาจะช่วยไม่ใช่เหรอช่วยก็ช่วยก็ทำสิไม่ต้องถาม
กระแทกเข้าไปอีกเรื่อยๆเหรอ
ใช่เหมือนตอนที่คุณเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กับฉันนะคะ เออน่ะเห็นปะ
ตอนที่มีเพศสัมพันธ์กับเธอมันไม่ฟิตเท่านี้
รับบทนางกีหลวม <laughs> อ่ะทำต่อไป
อ้าว
เอาออกจากกระถางก่อนสิอย่าปลูกทั้งกระถางทำเบาๆหน่อยเดี๋ยวน้องตุย อ่า ใส่ไปดี
ทีหลังอะซื้อ
แรงอีกค่ะอีกนิดค่ะแรงอีกค่ะ
ทีหลังอะซื้อต้นไม้ดูขนาดด้วย
ฮะ กูซื้อต้นไม้ก่อนกระถาง แล้วกระถางเสือกเล็กดังนั้นทำยังไงดีเนี่ย อ้าวเบาๆหน่อยสิคะน้องเจ็บค่ะ
เอาก็ได้บอกให้ทำแรงๆ
ถ้าดิฉันไม่ต้องร้องขอชีวิตคุณก็ทำแรงได้ค่ะ อ่าอ่าทำต่อไปทำไปตอนแรกกูก็เครียดอยู่หรอกแต่ตอนนี้เนี่ยหายเครียดแล้วนะคะเพราะอะไรคะมีงานที่ลำบากกว่านะคะ อ่า
ได้แล้ว
ยังไม่สุดเลย
เดี๋ยวพอเลี้ยงไปล่างมันก็ชอลงดินเอง
หรอมันจะตายก่อนเปล่าปกติเนี่ยเราสัญญากันไว้แล้วนะคะเราจะอยากได้แบบเลี้ยงง่ายตายยากนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยคุณวิทย์คะ
จ๋า
ปลูกด้วยมือกระทืบด้วยตีนเลยเหรอคะ
ไม่ลงสักที
ทำเองดีกว่าไหม
ได้แล้ว
เดี๋ยวทำเองก็ได้เออ
ได้แล้ว
แล้วดูต้นไม้เบี้ยวหมดเลย
เดี๋ยวสินี่ไงดัดแล้วเห็นไหม
จัดตรงก่อนจัดตรงก่อน ทำไปจัดตรงก่อนจัดตรงก่อนเฮ้ยเหงื่อแตกพลั่กเลยค่ะทุกคนค่ะ
ได้ไหม
ฮะ
ตรงแล้ว
ถ้าคิดว่าได้ก็ได้
เห็นไหม
เออได้แค่นั้นแหละทำดีที่สุดได้แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวพอเราปลูกไปเรื่อยๆมันก็ตรงเอง
ไม่เดี๋ยวเราต้องใส่ดินแล้วก็จัดทรงต้นไม้ก่อน
มามาจัดมา
อ่าทำไมถึงเลือกต้นอย่างนี้ใช่ไหมคะที่แพมรู้สึกก็คือว่าหนึ่งนะน้องเขาก็เนี่ยเนี่ยใบค่อนข้างแข็งซึ่งมันจะดูแข็งแรงมากกว่าปกติทั่วไปถ้าเอาใบบอนหรือว่าเป็นต้นอะไรเศรษฐีอะไรวะทองพันช่างอะไรเงี้ยใบเขาจะบางอยู่กลางแดดแพมว่าเขาน่าจะป่วยก็เลยคิดว่าเอาต้นที่แบบว่ามีลำต้นแข็งแรงใบแข็งแรงดีกว่าไหม ถ้ากูจ้างก็หมดเรื่องพ่อ
เออนั่นดิเพราะคอนเทนต์แท้ๆ
ไม่ตั้งใจตอนแรกตั้งใจเลยว่าอะไรประหยัดได้เราก็จะประหยัดแต่ตอนนี้อยากจ้าง <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราได้รับรู้แล้วนะคะว่าการทดสอบของเรารอดหรือไม่รอดนะคะแค่นี้แหละ <laughs> ไม่ต้องถ่ายแล้วนะคะ อ่ะ
โอเคงั้นอำลาอำลา
ทุกอาชีพเหนื่อยเหมือนกันบางทีเนี่ยแพมเหนื่อยสมองการทำงานที่เหนื่อยทั้งกายและใจมันก็มีอยู่เช่นเดียวกันนะคะบางทีเนี่ยถ้าเกิดใครแบบว่าให้ชาวสวนมาจัดให้เนี่ยก็อย่าไปต่อราคาเขาเลยค่ะกูรู้แล้วแหละว่าเหนื่อยนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่ต่อราคาเก่งๆเนี่ยให้เข้าไปเถอะค่ะ <laughs> ยอมจ่ายแล้วเนี่ย เหนื่อยชิบหาย <laughs> เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
กะจะถ่ายแบบยาวๆเหนื่อยแล้วใช่ไหม
ฮะ ดูเหงื่อดิ